สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องสายรุ้งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แม้ความฝันจะไกลเกินเอื้อม แต่ความฝันคือพลังที่ทำให้หัวใจที่แตกสลาย กลับมามีความหวังอีกครั้ง เพื่อเดินทางไปให้ถึงสายรุ้งของชีวิต เมทินีหรือเม นางแบบสาวที่มีใบหน้าสวยอย่างสาวลูกครึ่ง ต่างจากเจนจิราหรือเจน น้องสาวแท้ๆ ที่มีใบหน้าสวยหวานอย่างไทยแท้ จนทำให้มัณฑนา แม่แท้ๆของทั้งสองคนถูกนินทาว่านอกใจสามีอย่างฉายแสง เพราะมัณฑนาเป็นนักร้องตามร้านอาหารที่พัทยา มีทั้งชายไทยและต่างชาติมาติดพันก่อนแต่งงานกับฉายแสง ญาติพี่น้องของฉายแสง ต่างไม่ยอมรับมัณฑนาและเมทินี โดยเฉพาะพันดาว น้องสาวของฉายแสง พันดาวออกตัวชัดเจนว่าไม่ยอมรับมัณฑนาเป็นพี่สะใภ้ เพราะฉายแสงเป็นถึงวิศวกร การงานดี ฐานะดี พันดาวหมายมั่น อยากให้ฉายแสงรักกับปาริสาเพื่อนสนิทของพันดาว ซึ่งปาริสาแอบชอบฉายแสงมานานแล้ว พอรู้ว่าฉายแสงแต่งงานกับผู้หญิงอย่างมัณฑนา จึงเสียใจและเกลียดมัณฑนา ทำให้ตลอดเวลาที่มัณฑนาอยู่กับฉายแสง ต้องเจอพันดาวและปาริสาสร้างเรื่องว่ามัณฑนาเป็นผู้หญิงสัมสอนมีผู้ชายมากมาย และยังยุแย่ว่าเมทินีเป็นลูกชู้ แต่ฉายแสงไม่ฟังใคร และยังปกป้องว่าเมทินีคือลูกของเขา ทำให้เมทินีรักฉายแสงมาก ส่วนมัณฑนาตอบแทนความรักของฉายแสง ด้วยการเป็นแม่ที่ดีและภรรยาที่ดี จนกระทั่งเมทินีอายุสิบขวบ และเจนจิราอายุห้าขวบ ฉายแสงเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต ชีวิตของเมทินีก็เปลี่ยนไป มัณฑนาหวังว่าจะได้เงินของฉายแสงที่เก็บไว้ให้กับเธอและลูก แต่พันดาวยักยอกเงินทั้งหมด และยังไล่มัณฑนาและเมทินีออกจากบ้าน โดยจะเลี้ยงเจนจิราไว้ เพราะถือว่าเป็นลูกของฉายแสง มัณฑนาไม่พอใจจนเกิดเรื่องตบตีกับพันดาว ทำให้พันดาวตกระเบียงบ้านบาดเจ็บสาหัส ปริศาแจ้งตำรวจจับมัณฑนา ข้อหาพยายามฆ่าพันดาว มัณฑนากลัวติดคุก จึงพาเมทินีและเจนจิราหนีไป หลังจากไม่มีฉายแสง มัณฑนาก็ไม่มีงาน เพราะเรียนมาน้อย และมีนิสัยรักสบาย จึงไม่ทนกับงานลำบาก ทำให้มีปัญหาเรื่องเงิน ส่งผลให้มัณฑนากลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ ติดเหล้าและการพนัน ชอบดุด่าและตีเมธานีกับเจนจิราเสมอ เมธานีจึงคอยปกป้องเจนจิราและแอบร้องไห้คิดถึงฉายแสง ด้วยความรู้สึกว่าชีวิตนี้ช่างมืดมน จนกระทั่งได้รู้จักกับภาค หนุ่มรุ่นพี่ที่บ้านอยู่ติดกัน ภาคจะเป็นคนที่คอยปลอบโยน คอยหลอกล่อให้เมธินียิ้ม คอยช่วยเหลือ เติมเต็มความอบอุ่นที่ขาดหายไป ทำให้เมธินีกับภาคผูกพันจนแทบแยกจากกันไม่ได้ จนเมธินีอายุ สิบสอง และภาคอายุ สิบเจ็ด ชีวิตของเมธานีก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง เมื่อเมธินีเห็นเจ้าหนี้มาตามทวงเงินที่บ้านแทบทุกวัน และตบตีมัณฑนาต่อหน้าเมธินีและเจนจิรา เมธินีสงสารแม่และน้อง จึงไปรับจ้างเป็นพนักงานล้างจานในร้านอาหาร จนได้เจอกับทรงยศ ผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ในโรงแรมดัง ทรงยศเห็นเมธินีเป็นเด็ก แต่รับจ้างทำงาน ทำให้คิดถึงชีวิตในวัยเด็กของตัวเอง ที่เคยเป็นเด็กยากจน ลำบาก ต้องกระเสือกกระสน เพื่อมีชีวิตที่ดี ทรงยศสงสาร และเห็นว่าเมธินีหน้าตาดี จึงขอให้เจปลวกเจ้าของโมเดลลิ่ง ซึ่งเป็นทั้งเพื่อนและพี่ที่ทรงยศไว้ใจ ช่วยปั้นเมธินีเป็นนักแสดงเด็ก เพื่อหาเงินเลี้ยงแม่และน้องสาว เมธินีเป็นเด็กขยัน อดทน ตั้งใจทำงาน ทำให้มีงานในวงการมากมาย โดยทรงยศติดตามช่วยเหลือเมธินีตลอด มัณฑนาเกิดความโลภจึงไล่เจปลวกออก และรับงานรับเงินแทนเมธินีเอง เจปลวกโกรธมัณฑนาและสงสารเมธินี พอรู้ว่ามัณฑนาเห็นแก่เงิน รับงานไม่เลือก จนเมธินีไม่ได้ไปโรงเรียน จึงไม่มีสังคม ไม่มีชีวิตวัยเด็ก ไม่มีเพื่อน มีเพียงภาคที่เป็นเหมือนสายรุ้งในชีวิตอันว่างเปล่าของเมธินี ภาคต้องไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่ทั้งคู่ยังคงติดต่อกันอยู่ จนกระทั่งแม่ของภาคจับได้ จึงมาอาละวาดกับแม่ของเมธินีอย่างหนัก และบังคับให้เมธินีเขียนจดหมายไปบอกเลิกกับภาค ทำให้ภาคเสียใจมาก จนประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิต เมธานีเฝ้าแต่โทษตัวเองว่าเป็นคนผิด และเริ่มหันไปดื่มเหล้า ในงานเดินแบบงานหนึ่ง เมย์ได้เจอกับพงศธร ทันทีที่เห็นหน้าเขาทำให้เมย์ตกใจมาก เพราะเขาหน้าเหมือนพี่ภาค ผู้ซึ่งเป็นรักแรกและรักเดียวสำหรับเธอ ต่อมาเมย์ได้รับการติดต่อจากวัลภาให้ไปสอนเดินแบบที่บ้านของเธอ และที่นั่นเองเมย์ได้พบกับพงศธรอีกครั้ง วัลภาเป็นน้องสาวของพงศธร และยังมีน้องชายอีกหนึ่งคนคือหมอพรพันธ์ การสอนเดินแบบทำให้เมย์และพงศธรพบกันบ่อยขึ้น ซึ่งการพบกันแต่ละครั้ง พงศธรมักจะประชดประชันและตอกย้ำ ทำให้เมย์คิดถึงภาคเสมอ การที่แม่ติดการพนันหนัก ทำให้เจนและเมย์เดือดร้อนเรื่องเงินอยู่บ่อยๆ แต่ทรงยศก็คอยให้ความช่วยเหลือเสมอ เมย์จึงขอไปทำงานประชาสัมพันธ์ที่โรงแรมของทรงยศเพื่อตอบแทน ฝ่ายพงศธรก็มักจะหาโอกาสที่จะมาพบเมย์บ่อยขึ้น และบอกว่าเขากับภาคเป็นเพื่อนกัน หลายครั้งที่เมย์เจ็บป่วยทำให้หมอพรพันธ์และเจนเกิดความสนิทสนมกันมากขึ้น จนเมื่อมีข่าวลือว่าเมย์ยอมตกเป็นของทรงยศ ทำให้มันธนาเร่งรัดเมย์ให้ไปพบท่านรัฐมนตรีหนักขึ้น เพราะมันธนาไปรับเช็คเงินสดของท่านมาล่วงหน้าแล้ว สถานการณ์บีบบังคับเมย์มากขึ้น เพราะแม่ขู่ว่าจะขายเจนด้วยอีกคน ถ้าเมย์ไม่ยอม เมย์จึงกินเหล้าหนักขึ้น ด้วยเหตุผลลึกๆ คือเธอต้องการประชดชีวิตและพงศธร เพราะเธอสงสัยว่าเขากับพี่ภาคจะเป็นคนคนเดียวกัน เมย์ตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงยศฟัง และเขาก็รับปากจะช่วยจัดการทุกเรื่องให้เรียบร้อย เมย์เริ่มรู้สึกตัวว่าตัวเองกำลังจะเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง ใกล้เข้าขั้นจะเป็นแอลกอฮอลิซึมเข้าไปทุกที เมื่อทรงยศรู้เรื่อง จึงขอร้องให้เมย์อยู่ที่โรงแรม เพื่อจะได้ดูแลรักษาอย่างใกล้ชิด ระหว่างการรักษาเมย์อาการไม่ดีขึ้น เพราะไม่มีกำลังใจ จากการป่วยของเมย์ทำให้มันธนาตัดสินใจที่จะเลิกเหล้า และในงานมั่นของเจน ทุกคนได้รู้ความจริงว่าพี่ภาคและพงศธรเป็นคนคนเดียวกัน ที่ต้องการเอาคืน จนถึงกับยอมเปลี่ยนชื่อนามสกุลทั้งหมดให้เป็นคนใหม่ และกลับมาเพื่อแก้แค้นเมธินี ทรงยศพาเมธินีและครอบครัวไปพักผ่อนที่หัวหิน เมื่อพงศธรหรือพี่ภาครู้ความจริงและสำนึกผิดจึงรีบตามไป เพื่อจะแก้ตัวและขอโทษ ฝ่ายหมอพรพันธ์กับเจนก็ปรับความเข้าใจกันได้ พี่ภาคพยายามง้อและอธิบายเหตุผลต่างๆ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา จนในที่สุดเมธินีก็ตกลงใจที่จะเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง โดย character ของตัวละคร คนที่หนึ่ง ป้อง ณวัฒน์ รับบทเป็นภาคหรือพงศธร ภาค เด็กหนุ่มข้างบ้านของเมทินี ภาคเป็นคนที่ช่วยปลอบโยน ช่วยเหลือ เติมเต็มความอบอุ่นที่ขาดหายไป ทำให้เมทินีและภาค รักและผูกพันกันมาก แต่เมื่อภาคไปเรียนต่อต่างประเทศ แม่ของภาคบังคับให้เมทินีบอกเลิกภาค ทำให้ภาคเสียใจ ขับรถจนประสบอุบัติเหตุ ภาคที่เจ็บปวด ผิดหวังกับรักแรกอย่างฝังใจ และต้องการเอาคืน ถึงกับลงทุนเปลี่ยนชื่อนามสกุลทั้งหมดให้เป็นคนใหม่ และกลับมาเจอกับเมทินีอีกครั้ง เพื่อแก้แค้น โดยที่เมทินีไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้ว ภาคยังมีชีวิตอยู่ คนที่สอง แซมมี่ เคาวเวลล์ รับบทเป็นเมทินีหรือเมย์ นางแบบสาวที่มีใบหน้าสวยอย่างสาวลูกครึ่ง เป็นลูกของฉายแสงและมันธนา แต่ที่บ้านของฉายแสงไม่ยอมรับ เพราะคิดว่าเธอไม่ใช่ลูกของฉายแสง จนเมื่อเมทินีได้พบกับภาค เด็กหนุ่มข้างบ้านที่คอยปลอบโยนและทำให้เธอยิ้มได้ ทำให้เมทินีและภาคผูกพันและรักกันในที่สุด แต่สุดท้ายทั้งเมทินีและภาคก็ต้องแยกจากกัน เมทินีโทษว่าเป็นความผิดของเธอ ที่ทำให้ภาคประสบอุบัติเหตุ มรสุมชีวิตที่ผ่านเข้ามา ทำให้เมทินีต้องใช้เหล้ากล่อมหัวใจตัวเอง จนเป็นแอลกอฮอลิซึม เมื่อทรงยศรู้เรื่องจึงเข้ามาให้การดูแลและช่วยเหลือ และคนที่สาม ปิ๊บ รวิชญ์ รับบทเป็นทรงยศ เป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ในโรงแรมดัง ทรงยศสงสาร และเห็นว่าเมทินีหน้าตาดี จึงขอให้เจปวกช่วยปั้นให้เมทินีเป็นนักแสดง เพื่อหาเงินเลี้ยงน้องสาวกับแม่ เมทินีเป็นเด็กขยัน อดทน และตั้งใจทำงาน ทำให้มีงานในวงการมากมาย โดยมีทรงยศติดตามช่วยเหลือเมทินีตลอด สายรุ้งที่เปรียบไว้ดั่งความฝันงดงาม กลายเป็นความหวังที่ไกลเกินจะไขว่คว้า ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องสายรุ้ง ทุกวันพุธพฤหัส เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ออกอากาศตอนแรกวันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณค่ะ